ก็นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ด แอดเปิ้ล นะครับสูตรหวยพารวยนะครับช่องเลขฟรีนะครับ วันนี้นะครับเรามา เริ่มนะครับคำนวณในชุด เลขเด่นบนกันนะครับเดี๋ยวผมจะวางให้สองสูตรนะครับ ก็สูตรหวยก็จะเข้ากันยาวๆเลย นะครับสูตรหวยมันจะเข้ากันยาวๆเลยเดี๋ยวผมจะไม่ต่ำกว่าสิบกว่างวดแน่นอนนะครับกับเลขชุดติดบนเด่นบนนะครับสองสูตรเดี๋ยวมาเทียบชนให้ นะครับว่าตัวไหนจะมาหลังจากที่ผมทำข้อมูล ร่างเสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเด่นชุดวิ่งสิบหน่วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในชุดสรุปเนาะสำหรับวันนี้ก็มาเจอบนนะครับ สำหรับเลขติดบนนะครับ สำหรับเลขติดบนนะครับวิธีคิดนะครับจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับนำเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองนั่นก็คือหลักสิบนะครับผล เราจะบวกเก้าคงที่นะครับผลรางวัลที่ได้ออกมาก็คือจะบวกหนึ่งและบวกสองคงที่นะครับก็ดูตามหมึกปากกาผมได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเรียนสูตรนะครับไม่ห่วงนะครับ เริ่มนะครับสูตรมันจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้านู่นนะครับก็หกเดือนเต็มนะครับเดือนห้านะครับเดือนนี้ก็สิบเอ็ดแล้วนะครับก็ประมาณหกเดือนนะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้านะครับเป็นสามสิบสองใส่สองนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองนะครับเป็นห้า สามบวกสองเป็นห้านะครับเราคำนวณเลขเด่นได้สอง สาม ห้านะครับ ผลรางวัลออกห้า หก เจ็ดนะครับ นี่ครับ ออกห้า หก เจ็ดเราก็ได้เลขวิ่งที่ห้านะครับเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้านะครับเท่ากับยี่สิบหกใส่หกนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า สูตรเราคำนวณได้หก เจ็ด เก้า ผลรางวัลนะครับ ออกเก้า หก เจ็ดนะครับ เป็นงวดที่สอง นี่ครับเก้า หก เจ็ดนะครับ เลขเด่นเรา เข้าทั้งสามตัวเลย เห็นไหมครับ มีติดมาแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้านะครับเป็นสามสิบแปดใส่แปดนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับสูตรคำนวณเราได้แปด เก้า หนึ่งในชุดเลขเด่นบนในงวดถัดมา ผลรางวัลนะครับออกสอง ห้า แปดนะครับในงวดถัดมา นี่ครับฉะนั้นนะครับเลขวิ่งเรานะครับก็เข้าที่แปด นะครับ ถัดมานะครับงวดที่สี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกเก้านะครับเป็นสี่สิบห้าใส่ห้านะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้ห้า หก แปดนะครับ ผลรางวัลนะครับออกแปด เจ็ด สาม สอง แปด หกนะครับ นี่ครับสองแปดหกนั่นหมายความว่าเลขวิ่งเรานะครับได้หกกับแปด เป็นงวดที่สี่ นะครับงวดที่ห้า เจ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปดใส่แปดนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนั่นหมายความว่าสูตรคำนวณของเราได้แปดเก้าหนึ่งทีนี้เราก็มารุ้นผลแปดเก้าหนึ่งผลรางวัลออกห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่งนะครับ ออก สามเก้าหนึ่ง นั่นหมายความว่าในชุดเด่นเราได้เก้ากับหนึ่ง เห็นไหมครับ สูตรเริ่มเข้า เป็นงวดที่ ห้านะครับงวดที่หก หกบวกเก้านะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกเก้านะครับเป็นสี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะครับ นั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้เจ็ดแปดศูนย์ในงวดที่หก ผลรางวัลนะครับออกแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งนะครับเลขติดบนเราได้ที่เลขแปดเห็นไหมครับ เป็นงวดที่เจ็ด งวดที่แปดนะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าใส่ห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองนะครับเป็นแปดนั่นหมายความว่าเลขเด่นเราได้ห้าหกแปดนะครับผลคำนวณนะครับออก เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะครับนั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราหลุดนะครับ สอง สี่ หกเรามาหยุดที่งวดที่เจ็ดนะครับ สูตรนี้หลุดนะครับได้เข้ามาเข้ามาเจ็ดงวดสูตรจะเดินต่อไหมมาดูกันนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็นสามสิบ สามสิบบวกสามเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้าเป็นสี่สิบสองนะครับใส่สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าสูตรนี้จะเดินต่อไหมนะครับเราคำนวณได้สอง สาม ห้า ผลรางวัลออกศูนย์ แปด สามนะครับ ศูนย์ แปด สาม นะครับศูนย์ แปด สามนั่นหมายความว่าเลขสามเรา กลับสูตรกลับมาเข้าอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถัดมานะครับสี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าใส่ห้านะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดจะเดินต่ออีกหรือเปล่านะครับสูตรคำนวณได้ห้า หก แปด นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออกแปด เก้า สามนะครับ นี่ครับ แปดเก้าสาม นั่นหมายความว่าเลขวิ่งเราเข้าเหมือนเดิมนะครับ เข้าที่เลขแปด ถัดมานะครับสามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า สามห้า สามห้าบวกเก้านะครับเป็นสี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้สี่ห้าเจ็ดนะครับ สี่ห้าเจ็ดนะครับผลรางวัลออกศูนย์ นะครับห้าหนึ่ง นี่ครับ ศูนย์ห้าหนึ่งนั่นหมายความว่า เลขห้าเรา เข้าที่เลขห้าหลักสิบนะครับ ถัดมางวดล่าสุดนะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบนะครับ ยี่สิบบวกหกได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้า นะครับเป็นสี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ สองบวกสองเท่ากับสี่ นั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้หนึ่ง สอง สี่ผลรางวัลออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่นะครับ สี่ศูนย์สี่ เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าเราเข้าเลข เด่นมาที่เลขสี่ติดนะครับทีนี้เรามาดูงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกเก้าเป็นสามสิบเก้านั่นหมายความว่าเราได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์หลักหน่วยศูนย์บวกสองได้สองนะครับ นั่นหมายความว่าเลขเด่นเราเนี่ยงวดประจำวันที่สิบหก นะครับพฤศจิกายนนะครับ หกสาม เราเลขติดบนได้เก้าศูนย์สองนะครับ ทีนี้เรามาเทียบชนให้นะครับสูตรนี้ก็น่าดูเหมือนกัน สูตรนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะครับผมจะทำย้อนหลังให้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองงวดนะครับถามว่าสิบสองงวดน่าลุ้นไหมลุ้นมากเลยครับ ทุกคนครับอย่าพลาดนะครับว่าจะชน หรือเปล่านะครับนี่ครับเป็นเลขเด่นบนชัวร์ๆนะครับติดบนชัวร์ๆสิบสองงวดติดส่วนชุดชุดนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชุดนี้สิบเอ็ดชุดนี้สิบสองนะครับโอเคครับ วิธีคิด <coughs> นะครับวิธีคิด วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวส่วนใครที่ สูตรหวยนะผมอธิบายนิดนึงสูตรหวยเริ่มเข้าตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามนะครับวิธีคิดผมจะนำเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองนะครับนั่นก็คือหลักร้อย บวกกับเลขหน้าอ่าบวกกับเลขท้ายสามตัวครั้งที่ บวกกับเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับก็คือหลักหน่วยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาทำการบวกสี่และบวกหนึ่งนะครับ วิธีคิดนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับงวดที่หนึ่ง สองบวกสี่นะครับเป็นหกใส่หกไปครับ หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับนั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้หกศูนย์หนึ่ง นะครับผลรางวัลออกศูนย์ เก้า ห้า เราเข้าที่เลขศูนย์นะครับสูตรหวยเริ่มเข้าเป็นงวดที่หนึ่งงวดถัดมานะครับสองบวกสี่นะครับเป็นหกใส่หกไปครับ นี่ครับ หกบวกสี่นะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้หกศูนย์หนึ่งอีกแล้วงวดนี้ผลรางวัลออกห้า หก เจ็ด นะครับห้าหกเจ็ดนะครับเราเข้าที่เลขหกนะครับเป็นงวดที่สอง งวดที่สามนะครับสองบวกสองนะครับเป็นสี่ เราใส่สี่ไหมครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเห็นไหมครับ เราคำนวณได้สี่แปดเก้า ผลรางวัลนะครับ ผลรางวัลเลขสองตัวล่างออกเก้า หก เจ็ด เก้าหกเจ็ดเราก็เข้าที่เลขเก้านะครับเป็นงวดที่สาม เห็นไหมครับ งวดที่สี่นะครับ แปดบวกห้านะครับ แปดบวกห้าได้เท่าไหร่ครับแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามบวกสี่นะครับ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด นั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้สามเจ็ดแปดในชุดนี้นะครับผลรางวัลนะครับในงวดถัดมาออกสอง ห้า แปด นั่นหมายความว่าเราเข้าที่เลขแปดนะครับสูตรหวยเริ่มเข้าเป็นงวดที่สี่ นะครับ งวดถัดมานะครับศูนย์บวกสี่นะครับได้สี่เราใส่สี่ไปเลยนะครับหลักหน่วย สี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า นั่นหมายความว่าเลขติดของเราได้สี่แปดเก้านะครับผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ออกสองแปดหกนะครับเห็นไหมครับ สองแปดหกนะครับเราเข้าที่เลขแปดเห็นไหมครับในชุดหลักสิบเป็นงวดที่ห้า งวดที่หกนะครับ ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับใส่เก้าไปครับ เก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ นะครับเลขเด่นเรานะครับคำนวณได้เก้าสามสี่ เก้าสามสี่นะครับผลรางวัลออกสามเก้าหนึ่งนะครับ นี่ครับนั่นหมายความว่าเลขเด่นเราได้เก้ากับสาม นะครับ ถัดมานะครับ ห้าบวกเก้านะครับเป็นสิบสี่ ใส่สี่ไปครับ สี่บวกหนึ่งอ่าสี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า นั่นหมายความว่าเราคำนวณได้สี่แปดเก้า ผลรางวัลนะครับในงวดถัดมาออกแปด หนึ่งหนึ่งนะครับเลขเด่นเราเข้าที่เลขแปดนะครับเป็นงวดที่ โอ้เท่าไหร่แล้วครับเจ็ด แปดแล้วมั้งนะครับงวดถัดมานะครับหกบวกสามเป็นเก้านะครับฉะนั้นเราก็ใส่เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สาม บวกหนึ่งเป็นสี่ เห็นไหมครับเราคำนวณได้เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ตัวนี้นะครับผลรางวัลในงวดถัดมานะครับเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดนะครับ ออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับฉะนั้นเราเข้าที่เลขเก้าอีกแล้วนะครับ ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดสักงวดเลยนะครับงวดถัดมานะครับหกบวกสอง หกบวกสองนี่เป็นแปดนะครับใส่แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับสองบวกหนึ่งนะครับเป็นสาม นั่นหมายความว่าเราคำนวณได้แปดสองสามในงวดถัดมา แปดสองสามนะครับผลรางวัลออกศูนย์ แปด สาม นะครับศูนย์แปดสามนะครับฉะนั้นเลขติดบนเราได้ที่เลขแปดและเลขสามเห็นไหมครับ เข้าสองตัว ถัดมานะครับหนึ่งบวกสามนะครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่เราใส่สี่ไปเลยเห็นไหมครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้าเห็นไหมครับทีนี้ เราได้สี่แปดเก้าผลรางวัลในงวดถัดมานะครับงวดถัดมาออกแปด เก้าสาม แปดเก้าสามฉะนั้นเราเข้าที่เลขแปดนะครับเราได้ที่เลขแปดกับเก้านั่นเองนะครับเลขติดบนของเราในงวดนี้นะครับงวดถัดมานะครับงวดถัดมา ห้าบวกศูนย์นะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับเราใส่ห้าไปเลยนะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเรานะครับของเราได้ห้าเก้าศูนย์นะครับห้าเก้าศูนย์เป็นไงเอ่ยนะครับผลรางวัลในงวดถัดมาออก สองแปดหกนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งนั่นหมายความว่าเลขติดบนเรานะครับก็มาที่เลขห้าและเลขศูนย์นั่นเองนะครับก็เข้ามาอีกต่อเนื่องนะครับยังไม่หลุดนะครับมาดูงวดล่าสุดกันงวดล่าสุดนะครับสี่บวกห้านะครับสี่บวกห้าได้เท่าไหร่ครับสี่บวกห้าได้เก้านะครับเราใส่เก้าไปเก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับนั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราในงวดล่าสุดเราได้เก้าสามสี่ผลรางวัลนะครับงวดล่าสุดของเราออกสี่ศูนย์สี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ออก สี่ศูนย์สี่ นั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้เลขสี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ถัดมานะครับ ถัดมางวดล่าสุดงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจะได้ตัวไหนนะครับ ห้าบวกสอง ห้าบวกสอง นะครับ ได้เจ็ดมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับ ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ นั่นหมายความว่าสูตรคำนวณเราได้ได้เจ็ดหนึ่งสองนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สูตรคำนวณเราได้เจ็ดหนึ่งสองทีนี้นะครับ เรามาดู สูตรแรกเราได้อะไรครับ สูตรแรกเราได้ เก้าศูนย์สอง ส่วนสูตรที่สองเราได้เจ็ดหนึ่งสองนั่นหมายความว่าตัวเน้นเรา สอง สอง นะครับ นั่นหมายความว่าตัวสองนี่ประกันได้เลยนะครับ ชนสองสูตรนะครับ นี่ครับ สอง สอง นะครับ สอง คือผมวางไว้ที่เลขสองก่อนเนาะที่มันชนนะครับ นั่นหมายความว่าในงวดประจำที่สิบหกของเรานะครับ สูตรสองสูตรเลขเด่นนะครับ เจ็ดหนึ่งสอง ใครชอบชุดนี้ก็สามารถนำไปเล่นได้นะครับ ส่วนใครชอบชุดนี้นะครับ ก็สามารถนำไปเล่นได้นะครับ นั่นหมายความว่าตัวเลขทั้งหมดนะครับ ได้เลขสอง นะครับ ฉะนั้นตัวเลขที่คาดว่าน่าจะมางวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือเลขสองนะครับ เพราะว่าสองสูตรชนเลขสอง สูตรที่หนึ่งเลขเก้าศูนย์สอง สูตรที่สองเลขเจ็ดหนึ่งสอง นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ สำหรับคลิปหน้าใครที่รอเลขปักหลักหน่วยบนนะครับ ชนสองสูตร เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอน สำหรับวันนี้ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับนี่ครับ ใครที่รอชุดนี้อยู่นะครับ สิบบนชนสูตรที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ใครที่รอชุดนี้นะครับ งวดประจำวันที่นะครับ สิบหก อ่า งวดประจำที่หนึ่งนะครับ สี่สี่สี่ นะครับ มีให้เห็นแน่นอนนะครับ สำหรับงวดต่อไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ